รีวิวชุดน้ำตอนเดียว Corsair H หกสิบ i RGB Pro XT ใครนะคะที่กำลังอยากจะอัปเกรดคอมพิวเตอร์ค่ะ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ครีมต้องขอบอกเลยค่ะว่าเรื่องของระบบระบายความร้อนนะคะ ก็เป็นอีกส่วนประกอบคอมพิวเตอร์ที่มองข้ามไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าเพื่อนๆนะคะจะใช้ ซี พี ยู ในราคาที่ถูกหรือว่าแพงค่ะ เพื่อนๆก็จำเป็นจะต้องรักษาอุณหภูมิของ ซี พี ยู ให้ต่ำที่สุดนะคะ เพื่อให้ ซี พี ยู ของเพื่อนๆเนี่ยใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ปกติแล้วนะเวลาที่เราซื้อ ซี พี ยู มานะคะ เขามักจะแถมพัดลม heatsink มาให้แล้วค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะใช้งานในการเล่นเกมอย่างหนักนะคะ หรือทำงานทั้งวันบางทีค่ะ พัดลมที่เพื่อนๆได้มาเนี่ยอาจจะมีประสิทธิภาพไม่เพียงพอนะคะ ในปัจจุบันค่ะระบบระบายความร้อนที่เป็นที่นิยมนะคะ จะมีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะก็คือพัดลม heatsink นั่นเองค่ะ รูปแบบนี้นะสามารถที่จะติดตั้งได้ง่ายนะคะ แถมมีราคาถูกกว่ารูปแบบอื่นๆค่ะ แต่ข้อจำกัดนะจะอยู่ที่จะมีขนาดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็เปลืองพื้นที่ในเคสมากกว่าแบบอื่นๆนั่นเองค่ะ แล้วก็เวลาที่พัดลมนะคะหมุนด้วยความเร็วสูงเนี่ยก็จะเกิดเสียงดังด้วยค่ะ รูปแบบที่สองนะคะก็จะเป็นชุดน้ำระบบเปิด และรูปแบบที่สามชุดน้ำระบบปิดค่ะ ซึ่งทั้งสองแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะระบายความร้อนได้ดีกว่าแบบพัดลม heatsink นั่นเองค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันทำงานยังไงนะคะ ก็สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังที่ครีมเคยรีวิวได้ค่ะ และใครนะคะที่กำลังมองหาชุดระบายความร้อนค่ะ ครีมขอแนะนำเป็น Corsair H หกสิบ i RGB Pro XT ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นชุดน้ำตอนเดียวนะคะ ที่มีประสิทธิภาพสูงในกลุ่มของชุดน้ำตอนเดียวค่ะ ก็ทางชุดของเขานะคะ จะบ่งบอกความเป็น Corsair มากๆเลยนะ มาในโทนสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ RGB สุดเท่แบบนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พัดลมก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือพัดลม Corsair เอ็ม แอล หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นั่นเองค่ะ แล้วก็ความหนาของเขานะคะจะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถหมุนได้สูงสุดถึง สองพันสี่ร้อย อาร์ พี เอ็ม ค่ะ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่คล้ายๆกับการ์ดจอนะคะ ก็คือ อาร์ พี เอ็ม Mode ค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะคะ ใช้งานไม่หนักนะ เจ้าตัวพัดลมเนี่ยจะหยุดหมุนค่ะ เป็นการถนอมตัวพัดลมนะคะ แล้วก็ตัวปั๊มด้วยค่ะ ส่วนเจ้าตัว Water Box หรือตัวปั๊มนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าสัมผัสของเขาค่ะ ก็จะเป็นทองแดงนี้นะคะ แล้วก็ขนาดจะอยู่ประมาณ ห้าสิบหกคูณห้าสิบหก มิลลิเมตร ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะมีโลโก้ Corsair แบบนี้ค่ะ ส่วนตัวหม้อน้ำนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ความหนาประมาณ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็สามารถยึดพัดลมได้สองฝั่งเลย ส่วนเรื่องของสายนะคะ ก็จะหุ้มด้วยสายถักค่ะ ความยาวจะอยู่ที่ สามสิบสาม เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และสายสำหรับเชื่อมต่อนะคะ ก็จะมีแบบ SATA ค่ะ ที่จ่ายไฟแบบ สาม พินนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเชื่อมต่อนะคะกับพัดลม ซี พี ยู ค่ะ และก็จะมีหัวนะคะแบบ สี่ พิน สอง พอร์ตค่ะ เอาไว้เชื่อมต่อพัดลมนะคะ ที่ติดตั้งกับหม้อน้ำนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบ Micro ยู เอส บี to ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะคะ เอาไว้เชื่อมต่อกับบล็อกน้ำไปที่เมมบอร์ด เพื่อเราสามารถที่จะควบคุมผ่านโปรแกรม iCUE นั่นเองค่ะ พอเพื่อนๆเปิดปุ๊บนะคะ ก็จะมีไฟ RGB ค่ะ ติดตรงตัวปั๊มน้ำนั่นเองนะคะ ถึงเพื่อนๆจะไม่ได้ต่อสาย Micro ยู เอส บี ค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆต่อแล้วนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับแต่งตัวชุดน้ำได้เลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะตัวนี้นะคะยังรองรับ ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี แล้วก็ของ Intel ค่ะ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี RGB มาให้ถึง สิบหก ดวงเลยนะคะ โดยเพื่อนๆค่ะสามารถที่จะดูอุณหภูมิหรือว่ารอบของพัดลมในเวลาต่างๆ แล้วก็สามารถปรับได้ผ่านโปรแกรม iCUE เลยค่ะ เดี๋ยวครีมจะไปทดสอบความร้อนให้ดูกันค่ะ เพื่อนๆนะคะก็ได้เห็นการทดสอบความร้อนกันไปแล้วนะคะ โดยความร้อนที่ขึ้นใน System นะคะ สูงสุดจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด องศาค่ะ ต่ำสุดจะอยู่ที่ สามสิบ องศานะคะ ส่วน ซี พี ยู clock นะคะจะอยู่ที่ ห้า กิกะเฮิรตซ์นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยร้อนเกินไป อาจจะเพราะว่าเพื่อนๆนะคะใช้งานอย่างหนักหรือว่าไม่ได้ใช้งานในห้องแอร์นะคะ เพียงว่าการที่เรามีระบบระบายความร้อนดีๆค่ะ ก็ทำให้เครื่อง ซี พี ยู ของเราเนี่ยทำงานได้เสถียรขึ้นนะคะ และตัวนี้ค่ะคิมแนะนำเลยนะ เป็น Corsair iCue เอช หกสิบ ไอ RGB Pro XT ตัวนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ทั้งในเรื่องความสวยงามของไฟ RGB นะคะ หรือว่าการเช็คหรือว่าการปรับต่างๆเนี่ยก็มีประสิทธิภาพค่ะ การที่ระบายความร้อนก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แถมยังติดตั้งได้ง่ายแม้เคสของเรามีขนาดไม่ใหญ่ค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจเจ้าตัวนี้นะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชันของ JIB สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ แล้วก็ข่าวสาร ไอ ที มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ